ที่บ้านวังแค่หมู่ 5 ตำบลโนนทองอิน และบ้านคำแคนหมู่ 10 ตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี พันเอกจักรพงษ์ โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วยร่วมกับนายทองกุลธัญวัฒน์นายกสมาคมนักธุรกิจไทยเวียดนามแห่งประเทศไทย ประธานนักศึกษาหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหาร กองทัพภาคที่ 2 รุ่นที่ 3 อุดรธานี นายเจริญบุญเอื้อเบญจมาศรองประธาน คุณขนิษฐา อุทธสิงห์เลขานุการ และมวลชนภาคธุรกิจจังหวัดอุดรธานี และจิตอาสาร่วมในกิจกรรมมีแล้วแบ่งปัน มอบผ้าห่มกันหนาว และจัดรถครัวสนามประกอบอาหารปรุงสุกแจกจ่ายให้กับประชาชนทั้งหมู่บ้านกว่า 500 คน และจิตอาสาอาร์มี่เดลิเวอรี่ออกแจกจ่ายข้าวกล่องให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของชาวบ้านในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็มีเหตุการณ์ประทับใจเมื่อพบกับครอบครัวของน้องปลายอายุ 8 ขวบ ที่บ้านวังแค่หมู่ 5 ซึ่งพ่อแม่แยกทางกันต้องคอยดูแลคุณยายวัย 52 ปี ที่ป่วยเดินไม่ได้ และมีโรคอ้วน โดยป้าอ้วนบอกว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วไปผ่าตัดเนื้องอกในไขสันหลังทับเส้นประสาทที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี จากนั้นก็เดินไม่ได้อีกเลย ต้องกลายเป็นคนพิการ ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ อยู่กันลำพังสองสามีภรรยา พอหลานสาวโตขึ้นก็ช่วยทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพาเข้าห้องน้ำ อาบน้ำ เช็ดตัว ทำกับข้าวให้กิน เห็นแล้วก็สงสารเพราะอายุยังน้อย ขณะที่ทหารและกลุ่มนักธุรกิจได้เห็นน้องปลายแล้ว ต่างก็สงสาร จึงพากันมอบเงินเป็นทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือในเบื้องต้น
เราจะใส่ซาเล้งนะครับ